Toilet Tower Defense นะครับ แล้วก็จะมาสอน การใช้ตัวต้นเกมแล้วก็ แบกโดย เจ้า Future Large Clockman นะครับ แบกกลางเกมยัน late game นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวกันก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหน ซานต้าใครไม่มีซานต้าก็ใช้ฟาร์มตัวอื่นก็ได้นะครับ Clockman ต้นเกมผมจะเลือกเป็น เจ้าตัวนี้นะครับ ก็มันราคาไม่แพงเท่าไหร่ก็ ในตลาดรู้สึกว่าจะ สูงสุดเห็น 40 gem นะครับ เพิ่มเติม buff นะครับ จะเอามา2 buff เลยนะครับ buff ตัวนี้ก็ไม่ต้องซื้อแบบลายเซ็นก็ได้ครับ ราคาถูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่าน ผมจะเลือกเป็น Toilet City นะครับ Toilet City ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ผ่านได้ง่ายอยู่นะครับ เพราะมันวิ่ง monster Toilet เนี่ยจะวิ่งกลับนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะแบกได้สบายนะครับ ถ้าเล่นคนเดียว เล่นกับเพื่อนก็แบกได้ครับ แต่ต้อง รู้จังหวะนิดนึงนะครับ โอเค วางเลยครับ จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ เล่นคนเดียว Toilet จะวิ่งวนมานะครับ วนมาแล้วมาจบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับด่านนี้ วาง stack ไปเลยครับ2ตัวครับ ไม่ต้อง up นะครับ ต้นเกมเรามาแค่ต้นเกมไม่ใช่ ทีนี้แล้วก็ up ซานต้านะครับ ผมจะเลือกวางตรงนี้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดครับจะวางดัก toilet ไว้เป็น ตัวล่อเป้าไว้ stun ครับ3ตัวต้นเกมรู้สึกว่าจะพอนะครับ ดูครับ damage เพียงพอนะครับ ถ้า damage เพียงพอเราก็ไปโฟกัสตัวอื่นนะครับ ลง unit ตัวอื่นนะครับ โอเคครับ จะวางอีกตัวนึงก็ได้ครับ วางครับ เราก็ไล่ up ซานต้าครับ อันนี้ก็ปล่อยมันครับ ไม่ต้องไป สนใจมันนะจะตั้งค่าเป็น last ก็ได้ครับ โจมตีตัวสุดท้าย ครับ จะปล่อยมันวิ่งวิ่งไปจนถึงทาง ฐานเราเลยก็ได้ครับ แต่เราต้องคำนวณเวลาให้ดีนะว่าเราจะลงไอ้ตัวเจ้าตัว Future Large เรียกว่าอะไร Future Large Clockman ทันไหม เพราะว่า skill เขาเนี่ยช็อตทั้ง map ครับช็อตทำ damage แล้วก็หยุดเวลา เจ้าตัวไอ้พวกเนี้ย หายหมดเลย เดี๋ยวจะคอยดูนะแต่ผมจะปล่อยให้มัน จะเน้นซานต้าอย่างเดียวนะแล้วก็ช็อตทีเดียว สูตรนี้ก็คือแบบเล่นแบบไม่ได้ เล่นแบบไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยไปเลยครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนมีตัวแบบนี้เหมือนเราแล้วก็วางก่อนแล้วก็กด skill ก็คือ skill delay พร้อมกันครับ <laughs> ก็เลยต้องวางแผนการใช้ skill นิดหน่อยนะครับ เริ่มมาแล้วครับ ตัวเลือดเยอะ ปล่อยไปเลยครับ เน้นซานต้า เน้นซานต้าแล้วเราก็คอยดูจอนะว่ามันวิ่งถึงไหนแล้ว โอเค ตัวนี้รู้สึกจะวิ่งไวหน่อยนึงครับ แล้วก็เราก็ต้องคอยดูนิดหน่อย โอเค ตัวนั้นใกล้จะถึงแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเริ่มลงได้แล้ว ปั๊บลงแล้วกด skill แล้วครับ หายครับหายหมด นะครับ เล่นคนเดียวมันง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเล่นสองคนเพื่อนเป็นงานก็เล่นแบบนี้ก็ได้ครับ เล่น damage เพียงพอครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ผมจะเลือกวางเป็น buff นะ buff โจมตี buff damage นะ buff damage แล้วก็วางสแปมไว้ครับสองตัว สามตัวครับ วางไปเลยครับ วางรอบ นี่ก็เอาอยู่ครับแค่นี้ หน้าที่ของเจ้าตัวนี้ก็หมดแล้วครับ ไม่ต้องไปอัพอะไรมันก็ขายทิ้งนะครับ ขายทิ้ง เป็นแบบโซโล่นะครับช่วงนี้ พวกสายฟาร์มน้องๆก็ลองไปใช้ดูครับ โซโล่ฟาร์มคนเดียวไม่ต้องสนใจใครครับ ฟาร์มง่ายครับ ไม่จำเป็นต้องไป ใช้ gem ซื้อตัวแพงๆหรือไม่ก็ ไปเจอพวก bit นะครับ เสีย unit ฟรี โอเคครับผมก็เน้นไล่มาเน้นซานต้าให้ตันนะ ถ้าเรารู้สึกว่า damage ไม่เพียงพอแล้วก็ ใส่เข้าไปครับ คุณสมบัติเจ้า ตัวนี้เนี่ยมันถ้าเกิดสายฟ้าขึ้นสีเขียวเนี่ยมันจะโจมตีแบบรู้สึกว่าจะเป็น critical นะครับมันโจมตีแบบแรงกว่าปกตินะครับ ดูครับ damage เหลือๆครับสบาย วางมาเลยครับ ข้อดีของเล่นคนเดียวคือ auto skip ได้แบบไม่ตึงไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับถ้าเรา จัด timing ได้เป๊ะนะครับ เนี่ย คุณสมบัติของเจ้าตัวนี้มันคือ slow toilet slowing 55% นะครับ เป็น unit ที่ผมคิดว่าใช้แล้วคุ้มมากเลยนะ ราคาก็ไม่แพงครับตอนนี้ก็ ราคาในตลาดรู้สึกว่าจะ100 gem ถ้าไปเจอร้านที่ขายถูกก็ประมาณ 90-80 gem 50 gem ก็ยังมีครับก็คือขายร้อนนะครับ ถ้าเจอร้านขายร้อนก็พยายามกดมาใช้นะมีประโยชน์เยอะครับ ช่วยเพื่อนได้ โอเคเริ่มตึงแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราตั้งตรงนี้ดูระยะการโจมตี Toilet จะวิ่งมาตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ ซานต้าจะเป็นตัวล่อเป้าถ่วงเวลาให้เราครับ โอเคครับอัพเต็มแล้ว unit ว่าง5ตัว วางสแปมมาเลยครับ วางให้หมด เพื่ออะไรเพื่อแบบ แจกจ่ายเปอร์เซ็นต์การขึ้นสายฟ้าสีเขียวครับ เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะขึ้นนะครับแล้วก็วางหลายๆตัวเลยครับถ้าขึ้นสายฟ้าสีเขียวนี่เลือด Toilet นี่ลดเป็นข้อเลย HP ลดเป็นข้อเลย ก็จะเบาแรงเราไปเยอะครับ ถ้าเล่นจริงๆก็จัดที่วางใหม่ก็ได้ครับให้มันวางได้เต็มที่นะครับปกติผมเล่นนี่เต็มวงพอดีนะครับเล่นสูตรนี้ ลงครบทุกตัวแล้วครับก็ไล่อัพทีละตัวไป โอเค คุณสมบัติเจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะกันสตันได้ด้วยนะครับก็คือเป็น ตัว ที่คุ้มค่า ตัวแดงเขาเรียกว่าตัวแดงนะ ให้น้องๆหนูเข้าใจง่ายตัวแดงที่คุ้มนะตอนนี้ มันมี skill ติดมาด้วยครับหยุดเวลาแล้วก็ โจมตีหนึ่ง ผมคิดว่าดีกว่าอาจจะดีกว่าป๊อปลี่นะบางตัวด้วยนะ ในความรู้สึกผมนะ โอเค เห็นไหม damage เพิ่มมา 15% นะครับ จาก 60,000 เป็น 69,000 นะครับแล้วก็โจมตี ลด cooldown ไวขึ้น 20% นะครับก็ จาก1วิเป็น 0.8 นะครับก็โอเคครับพอได้ แต่ถ้าเล่นสนุกก็คือ golden ครับ <laughs> ต่อยไกล นะฮะสายฟ้าเขียวขึ้นครับ มอนลดเป็นข้อครับ HP ลดเป็นข้อ รู้สึกว่าตัวนี้จะ cooldown นานนะครับนานมากพยายามจะกดเล่นนะครับกด เฉพาะเวลาจำเป็นนะครับถ้าลงด่าน endless เนี่ยก็กดเล่นไม่ได้ครับแต่ลงด่านปกติเนี่ย กดไปเลยครับ ถ้าเล่นโซโล่คนเดียวนะครับกดไปเลย เพราะว่าเราไล่ up ไปเรื่อยๆเวลตันแล้วก็มันก็ไม่ตึงครับนะครับมา หาย ด่านที่เล่น ได้ดีด่านนึงน่าจะเป็น Toilet HQ เพราะมันจะมีซิกแซกแบบนี้นะครับแล้วก็เราวาง unit ได้ ระยะโจมตีระยะไกลได้ รู้สึกว่า unit พวกนี้ไม่แพงนะแพงแต่ซานต้าอย่างเดียวครับตอนนี้ จะใช้ฟาร์มตัวอื่นแทนก็ได้ครับที่แนะนำก็น่าจะเป็น ราคาพอจับต้องได้ก็ Rose ฟาร์มมันฟาร์มกุหลาบนะครับ
เดินไปไม่เลย
แต่ที่สำคัญ ใน คลิปวิดีโอนี้ก็คือตัวนี้ครับ การเล่นตัวนี้เป็นต้นเกมครับ Lucky Speakerman ราคาไม่แพงครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยกลางเกม ยัน late game เป็น Future Large Clockman ออกเสียงผิด <laughs> ไม่ใช่ลาครับลาฟ เนี่ย โซโล่คนเดียวไม่มีตึงครับสูตรนี้ เราจะย้ายไปวางด้านหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองขายสักตัวนึง เนี่ยวางเนียนๆแบบเล่นกับคนอื่นแบบไม่มีที่วางแล้วก็วางข้างหลังก็ได้ครับ คอยเป็น damage เสริมให้เพื่อนถ้าเพื่อนมีตัวไททันเก่งๆนะ แต่อย่าพยายามอยากใช้ skill มั่ว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอาครับ เล่นแบบเป็น pro player หน่อย แบกเพื่อนกลางเกม ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นแบกเพื่อนต้นเกมกลางเกมแล้วให้เพื่อนแบกท้ายเกม ถ้าเรามีตัวไททันเก่งๆแล้วก็แบกทั้งเกมเลย โอเคครับตาม แต่ไม่ได้ buff นะครับไม่ได้ buff พวกนี้ก็จะได้ buff อยู่บ้างนะ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงครับไม่ต้องไป กังวลว่า เพชรเกมเราไม่มีตัวไม่ค่อยเก่งเลยเราก็เลือกซื้อเลือกใช้ครับ
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it.
ถ้ารู้สึกไม่ตึงแล้วเราก็ขายซานต้าทิ้งนะครับขาย
We rise up from the dust and claim
แล้วก็มาลงตัวนี้ให้มันเต็มครับ ลงไว้เฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องอัพ แล้วก็มาไล่อัพตัวหลักของเราไล่ไปถึงไหนแล้ว โอเค นะ
We rise up from the dust and claim our throne.
ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยกันไปครับปล่อยให้เป็น ส่วนเสริม damage เสริม เพราะเพียงพอครับ damage
We all have our reasons why we are on this track. Oh, We all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back.
สูตรนี้ไม่เกิน 16 นาทีผมว่าโอเคอยู่นะก็น่าเอาไปใช้นะครับ โซโล่คนเดียว แต่ถ้าโซโล่กับเพื่อนก็อีกแบบนึง ถ้าเพื่อนเก่ง ถ้าเพื่อนเป็นงานแล้วก็ง่ายครับถ้าเจอเพื่อนแบบหัดเล่นแล้วก็แบบตึงๆหน่อยมาแล้วครับ รู้สึกว่าจะได้ 16 นาทีนิดๆ
Holding on, even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
เดี๋ยวลองกดใส่บอสดูแล้วกันครับว่าเลือดลดลงขนาดไหน HP จะลดลง ถึงครึ่งหลอดไหม ป๊อปโอเคลดเยอะอยู่นะครับ ถ้าเล่นคนเดียว
We rise
<laughs> 16 16 ครับ
dust and claim
แต่ว่า damage โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจครับใช้ได้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ